ดูลีลาต้นรักครับ
ตามมาด้วยก้องนภาเอาด้วยน้องหนุ่มชายน้อยครับรักข้ามคลอง
ไปทีละ
อ่ะ ดูซิว่าไอ้สามตัวนี้ใครจะเป็นลมก่อนกัน รู้สึกเป็นผมไม่เกิน อ่ะชมลีลาสามผู้นำทีมงานจ้ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้โอ้สะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
น้องอยู่ฝั่งถนนใจพี่ก็ไปกันพี่จะไว้น้ำใจมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
พี่พี่
ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เออ เย้ เออ
เพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งของฉันเลยนะ
เออ เออ เออ
นี่ลิ
ที่ทนที่ทนซื้อยามาทามาทามาทาให้ตัวมันทน
อะไร เนื้อไหนเนี่ย
รักฝากรักมามาด้วยความเต็มใจ
อัลบั้มไหนเนี่ย
เอาความรักมาให้ฝันใจด้วยความหวังดี บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่ถนอมเมตตาไหวน้ำมาหาพี่สักที อึ้งมามาติดผักทองรักกันรักกัน
มันอยู่บาร์ไหนวะไอ้สามตัวเนี่ย อาโกโก้ไหนเนี่ยฮะอยู่พญาเหนือหรือพญาใต้พวกมึงเนี่ย อ๋อเอาไปเข้าไปไอ้นี่น่าจะอยู่พญากลางไอ้ตัวเนี่ย ตัวไหนพญาใต้พญาเหนือ หากินอยู่ในบาร์
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ ขอให้สะพานตรงงานอาบน้ำกันให้กันทุกที
มาลัยไข่ขาวทุกคลองเลย
มามาที่ผ่านทองรักกัน
มาไหลมาเรื่อยๆแล้ว
ฝั่งทางโน้น ต่อไปทางพี่จะว่าหัวใจมอบหัวใจที่เธอทุกวัน ขอให้รักมันมาผูกพันรักกันด้วยใจ อืม อืม ทนที่ทนที่ทนไม้ก็ข้ามคลอง ข้ามคลองข้ามคลองต้องห่างไกล
หลักกันแล้ว
รักที่ปักนาที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ด้วยใจและความหวังดี
น้องอยู่ฝั่งถนน บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ เมตตาไหว้แล้วมาหาพี่สักที ลองดูสิผ่านทางมากัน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 
เย่
อ่าขณะนี้ขณะนี้ ลิเกกินข้าวลิเกกินข้าว
อืม
ลิเกข้างล่างกินข้าวจ้ะ